พี่สาวถูกหลอกเงินไปเป็นแสน สวัสดีค่ะ FC ของฟ้านะคะ FC เก่า FC ใหม่ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะฟ้าก็มีเรื่องที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ทุกคนว่าเพื่อนไม่น่าจะทำกันได้ขนาดนี้นะคะ คือพี่สาวฟ้านะคะ แก อยู่ที่ประเทศไต้หวันนะคะ แกก็ มีลูกแล้วก็แต่งงานกับคนไต้หวันนะคะ แกก็อยู่ประเทศไต้หวันมาประมาณ30 ปีแล้วล่ะค่ะ ลูกก็ มีครอบครัวกันบ้างแล้วนะคะ ทีนี้พี่สาวฟ้าแกก็เลยคิดอยากที่จะโอนสัญชาตินะคะ แกก็ไปยื่นเรื่องนะคะ โอนสัญชาติ การโอนสัญชาติของ ไต้หวันก็ เราก็จะต้องเสียสละสัญชาติไทยนะคะ ทุกคนเราไม่สามารถที่จะถือพาสปอร์ต2ใบได้นะคะ ถ้าใครอยากจะโอนสัญชาติ เป็นคนสัญชาติไต้หวันนะคะ พี่สาวฟ้าแกก็ไปทำเรื่องนะคะ แกก็โทรมาเล่าให้ฟ้าฟังนะคะ แกก็ไปทำเรื่องไปยื่นเรื่องเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ทุกคน แล้วทางคนรับเอกสารนะคะเขาก็บอกว่าให้รอ จนกว่าเรื่องจะออกนะคะ ก็ประมาณ 2-3 ปีนะคะ หลังจากที่แกรอนะคะ แกก็ไม่สามารถที่จะบินกลับประเทศไทยได้นะคะ เพราะว่า เขาได้ยึดนะคะ เขาได้ยึดวีซ่าแกไว้นะคะ ห้ามออกนอกประเทศนะคะ แต่ว่าถ้าแกจะออกนอกประเทศแกก็ต้องไปรายงานเขานะคะ แล้วก็ ขอเดินทางออกนอกประเทศ แต่แกก็ต้อง มากลับไปแล้วก็ต้องไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะคะ แกก็ ไม่อยากกลับนะคะ แกก็ไม่ได้กลับในช่วงระยะเวลานั้น แกก็ไม่ได้กลับนะคะ ทุกคนพอหลังจาก2 ปีผ่านไปนะคะ เวลามันก็นานพอสมควรเนาะ แกก็โทรมาเล่าให้ฟังนะว่าเอกสารแกยังไม่ออกนะ ยังไม่ออกนู่นนี่นั่น ใช่ไหมแกก็เป็นห่วง แกก็เป็นห่วงเนาะฟ้าก็เลยแนะนำแกว่าอ้าวเจ๊ก็ไม่ลองโทรไปถามทาง กระทรวงหรือทางหน่วยงานเขาดูนะ ว่า เรื่องเดินไปถึงไหนแล้วประมาณนี้ ฟ้าก็แนะนำแกไปหลายอย่างนะ แล้วก็บอกแกว่าถ้าไม่เจ๊ก็ให้เข้าไปดูใน Google หรือว่าสอบหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตทางสื่อออนไลน์นะคะ เพราะเดี๋ยวนี้มันสะดวกและก็ทันสมัยเนาะ เพราะว่าเรามีสื่อออนไลน์เยอะแยะมากมายนะคะ แกก็ไม่ยอมทำนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นไม่นานนะคะ แกก็โทรมาบอกฟ้าว่า เนี่ยนะ ให้เพื่อน ได้ติดต่อเพื่อนที่อยู่เมืองไทย ให้เขา ติดตามเรื่องให้นะคะ ให้เขาติดตามเรื่องให้ แล้วผู้หญิงคนนั้นนะก็รับปากว่าจะติดตามเรื่องให้แกนะคะ ทุกคน แล้ว ผู้หญิงคนนั้น เขาก็ แต่งงานกับคนไต้หวันเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็มีประสบการณ์การโอนสัญชาติด้วยนะคะ แกก็เลยไว้ใจเพื่อนคนนั้นนะคะ ว่าให้ดำเนินการหรือให้ ติดตาม เรื่องให้แกนะคะทุกคน แต่ผู้หญิงคนนั้น หลังจากที่แกโทรไปบอกเพื่อนคนนั้นผู้หญิงคนนั้นเพื่อเขาก็ โทรไปบอกแกว่า ทาง เอกสารของแกติดอยู่ที่ กระทรวงยังไม่ได้เซ็นอนุมัติ ถ้าอยากจะเซ็นก็ต้อง ยัดใต้โต๊ะนะคะเรื่องจะได้ออกเร็วขึ้น พี่สาวฟ้าก็ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังนะคะไอ้ความที่แกอยากจะได้บัตรประชาชนเร็วๆเพื่อที่จะ ได้กลับไปเที่ยวเมืองไทยนะคะแกก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะแล้วก็ไว้ใจเพื่อนนะคะก็ไว้ใจเขา แกก็โอนไปให้เขานะคะก้อนแรกนะคะเขาขอมา 40,000 นะคะ 40,000 บาทแกก็โอนไปให้เขานะคะ 40,000 บาท 40,000 บาทหลังจากนั้น หลังจากที่โอนไปให้เขาแล้วนะแกยังมีการโอนพิเศษด้วยนะไปให้เป็นสินน้ำใจว่าเขาอ่ะดีกับตัวเองนะคะพร้อมที่จะ ช่วยเหลือแกก็โอนสินน้ำใจค่าขนมลูกไปให้เขาด้วยนะคะเพื่อนๆ คิดดูว่าการมีน้ำใจของแกนะ พอหลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นได้เงินไปแล้วนะประมาณ 2-3 อาทิตย์ ก็ได้ติดต่อกลับมาหาแกอีกว่าเงินมันไม่พอจะต้องใช้ค่านู่นค่านี่อีกนะ โอนไปโอนมารวมไปรวมมานะคะจากที่เขาขอมา2 ครั้ง 3 ครั้งก็ สรุปเป็นเงิน 100,000 บาทค่ะทุกคนเป็นเงิน 100,000 บาทหลังจากที่แกโอนเงินแสนไปให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วแกไม่เล่าให้ฟ้าฟังนะคะเพื่อนๆ ที่หลังเขาถึงมาเล่าให้เราฟังว่า ได้โอนเงินไปให้เพื่อนรวมๆแล้วก็เป็นแสนสงสัยจะโดนหลอกแกก็พูดอย่างนี้เนาะเราก็ถามเขาว่าให้เขาไปนานหรือยัง แกก็บอกว่าก็ให้ไปประมาณ2 เดือนแล้วนะแต่ยังไม่เห็นมีการติดต่อกลับมาเลยจากผู้หญิงคนนั้นว่า มีการเซ็นเอกสารแล้วเรื่องเดินไปถึงไหนแล้วนะคะทุกคนก็ไม่มีการติดต่อกลับมาฟ้าก็เลยบอกว่าทำไมถึงรีบใจร้อนขนาดนี้ทำไมไม่ตรวจสอบดูเองทำไมไม่ลองโทรไปถามทางกระทรวงเขาว่า เขามีการยัดใต้โต๊ะด้วยเหรอ เรื่องการขอสัญชาติ จาก คนไทยไปเป็นคนไต้หวันเนี่ยมันจะต้องมีการเสียเงินด้วยเหรอมันมีการยัดใต้โต๊ะด้วยเหรออะไรประมาณนี้ แกก็บอกโอเคแกไม่มีเวลานู่นนี่นั่น ฟ้าก็เลยอดรนทนไม่ได้ก็เลยเข้าไปดูใน Google นะคะให้แกเข้าไปดูใน Google ก็ไปอ่านดูนะคะแบบฟอร์มของเขานะคะระเบียบการขอสัญชาติ ไทยไปเป็นสัญชาติไต้หวันทำแบบไหนใช้ระยะเวลานานแค่ไหนอะไรประมาณอย่างนี้ฟ้าก็เข้าไปอ่านนะคะเข้าไปอ่านแล้วก็โทรไปอธิบายให้แกฟังว่าสงสัยจะโดนหลอกซะแล้วแหละเพราะว่าในเอกสารนี้เขาก็บอกไว้ว่าประมาณ 3-4 ปีถ้าช้าจริงๆก็อาจจะไปถึง5 ปีก็ได้เพราะอย่างนั้นเจ๊ไม่ต้องหรือเจ๊ไม่ต้องไปเสียเงินให้ใครทั้งนั้นถ้าออกเนี่ยมันเขาจะติดต่อกลับไปหาเราเอง ฟ้าก็ได้เล่าให้แกฟังแกก็ใจเสียแกก็โทรติดต่อหาผู้หญิงคนนั้นไปเร่งว่าเอาเงินแสนไปแล้วทำไมถึงยังไม่ได้มีการติดต่อกลับมาว่าเอกสารเดินเรื่องไปถึงไหนแล้วประมาณนี้ตอนแรกๆมันก็รับสายแกอยู่นะทุกคนตอนแรกๆมันก็รับสายก็ยังคุยเบี่ยงบ่ายนู่นนี่นั่นพอนานๆเข้านะคะทุกคนมันบล็อกแกทุกทางเลยนะคะบล็อกแกทุกทางไม่ยอมรับสายไลน์ก็ ลบทิ้งนะคะ แล้วก็ Facebook ก็ลบก็บล็อกแกออกนะคะทุกคนหลังจากนั้นพี่สาวก็เลยหาทางติดต่อไปทางสามีของผู้หญิงคนนั้นนะคะสามีของผู้หญิงคนนั้นก็เป็นคนไต้หวันเหมือนกันเนาะสามีก็พูดบ่ายเบี่ยงนะคะว่าไม่รู้เรื่องนี้ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุในเรื่องนี้นะคะทุกคนก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ พูดให้หรือว่าเล่าให้ เมียเขาฟังและให้เมียเขาติดต่อมาหาพี่สาวนะคะเพื่อนๆจนทุกวันนี้นะคะ เข้าปีที่4แล้วนะคะจะย่างปีที่5แล้วนะคะพี่สาวซึ่งเสียเงินไปเป็นแสนนะคะทุกคนก็ยังไม่ได้เอกสาร การเซ็นที่จะโอนสัญชาติไปเป็นสัญชาติไต้หวันเลยนะคะเพื่อนๆสรุปผู้หญิงคนนั้นก็หลอกเอาเงินแกไปเป็นแสนนะคะรวมหัวกันหลอกแกนะคะกับ ใครก็ไม่รู้นะคะทุกคนใครก็ไม่รู้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ นี่ก็คือแบบว่า มิจฉาชีพนะคะทุกคนที่มาในแบบของเพื่อนนะคะทุกคนมาในแบบของเพื่อนเพื่อนเพื่อนรักด้วยนะคะเพื่อนสนิทมากเลยนะคะทุกคนเพียงแต่ว่าตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นเขาย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยนะคะไปมี กิจการอยู่ที่เมืองไทยกับสามีคนไต้หวันนะคะทุกคน ตอนนี้พี่สาวก็เครียดนะคะทุกคนแกก็เครียดถูกเขาหลอกแล้วแกก็บอกว่าจะไปแจ้งความนะคะจะไปแจ้งความ ให้ดำเนินการแบบ อะไรคดีออนไลน์หรืออะไรประมาณนี้นะคะทุกคนฟ้าก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะพวกคดีออนไลน์เป็นยังไงแต่แกบอกว่าแกจะไปดำเนินเรื่อง แจ้งความแบบคดีออนไลน์ นี่ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะคะที่ฟ้าอยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับฟังนะคะว่าก็อย่าไว้ใจใครให้มันมาก เกินไปนักนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทหรือพี่น้องนะคะทุกคน สรุปแล้ว เงินมันก็ไม่เข้าใครออกใครนะคะทุกคน เงินมันก็ไม่ได้เข้าใครออกใคร พอมีเงินอยู่ในกำมือแล้วหรือว่าได้ไปแล้วนะคะเขาก็ ไม่มารับผิดชอบตรงนี้นะคะทุกคน ก็เป็น ก็ถือว่าเงินแสนนะคะ ก็ตัดความเป็นเพื่อนกันไปนะคะเพื่อนๆก็สรุปก็มาทะเลาะกันเพราะว่าเรื่องเงินแสนนะคะ ที่ว่าฝ่ายพี่สาวก็ผลีผลามนะคะ ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังนะคะ ไว้วางใจเขามากนะคะ ก็ได้เสียเงินก้อนนี้ไปโดยที่กว่าจะหามาได้นะคะ เงินแสนก็เยอะนะคะ ทุกคนเงินแสนก็ไม่ใช่น้อยๆกว่าแกจะเก็บหอมรอมริบมาได้นะคะ เพราะว่าแกเปิดร้านอาหารไทยนะคะ แกก็ต้อง ผัดกะเพราไปอีกหลายกระทะนะคะ ทุกคนกว่าจะได้เงินแสนกลับคืนมาเนาะตอนนี้ก็จะกลับไปเมืองไทยก็กลับไม่ได้นะคะ ก็ต้องเก็บหอมรอมริบนะคะ แล้วก็ บัตรประชาชนก็ยังไม่ออกนะคะ แกก็ ไม่สามารถที่จะกลับเมืองไทยได้เนาะก็เป็นอะไรที่ น่าเห็นใจอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคน ฟ้าก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าใครอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องคิดหน้าคิดหลังก่อนนะคะ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะคะ มันจะจนใจเรานะคะ แล้วมันก็จะเจ็บใจด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมานะคะ ช่วยเหลือกันมานะคะ ก็ยังมาทำกันได้ขนาดนี้เนาะทุกคน คลิปนี้ฟ้าก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน รักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปใหม่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย